สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาในคู่ของ Elfsborg นะครับ พบกับ บี เค Hacken นะครับ คู่นี้นะครับ Kickoff กันในเวลา สามทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ ครับ คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมาแล้วนะครับ มีการผลิตสกอร์ที่สูงครับ มีการผลิต Over Score นะครับ สองจุดห้า นะครับ ถึงใน ห้าศูนย์หก ทีเดียวนะครับผม ครับ แล้วก็ฟอร์มทั้งคู่นะครับ สูสีครับ Elfsborg นะครับ เกมล่าสุดนะครับ อ่า ก็เพิ่งจะแพ้มาสองนะครับ เสมอไปหนึ่งนะครับ แล้วที่เหลือก็ชนะนะครับ ส่วน บี เค Hacken นะครับ ฟอร์มก็คล้ายกันครับ ก็มีแพ้มาสองมาครับ แล้วก็มีติดเสมอเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้นะครับ บี เค Hacken นะครับ มีการเสียประตูที่น้อยกว่านะครับ เสียประตูไป สี่ ประตูนะครับ ส่วน Elfsborg นะครับ มีการเสียประตูไปถึง เก้า ประตูเลยทีเดียวนะครับ ที่มีการเจอกันนะครับของทั้งสองฝ่ายนะครับผม ครับ แล้วก็ Elfsborg นะครับ สัดส่วนในการผลิตสกอร์ครึ่งแรกนะครับ จะเกิดขึ้นที่ สามส่วนห้า นะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ กลางๆ ส่วน บี เค Hacken นะครับ มีการผลิตสกอร์นะครับ สามส่วนห้า เหมือนกันครับ ซึ่งในมุมมองของผมนะครับ มีการผลิตสกอร์ครึ่งแรกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เกิดหนึ่งลูกได้นะครับผม ครับ คู่นี้นะครับ ผมคิดว่าสูงแรกนะครับ อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งราคาโต๊ะตอนนี้นะครับ ขอเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกครับ แบบสวยๆเลยครับ มี หนึ่งจุดสองห้า นะครับผม แล้วก็โต๊ะมองราคาน้ำไหลออกมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ กลางๆนะครับ ซึ่งไม่เยอะไม่น้อยไป ซึ่งโต๊ะก็มองอาจว่าอาจจะมี หนึ่ง ลูกแน่นอนนะครับผม ครับ คู่นี้ชอบครับ กดได้ กดไว้ได้เลยครับ หนึ่ง ลูกครับ หรือว่ารอราคาสดนะครับ รอราคาสดนะครับ สูงครึ่งแรกนะครับ ให้รอ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ หรือ หนึ่ง นะครับ น้ำสวยๆนะครับ กดได้ครับ ไม่มาครึ่งแรกนะครับ ให้ย้ำครึ่งหลังเหมือนเดิมครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลูกนะครับผม ครับ ใครชอบนะครับ ลุยได้นะครับ ใครไม่ชอบผ่านได้ครับ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะครับผม ครับ ก็ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ